ห้า Superman ในหนังและซีรีส์บทบาทของใครถูกใจคุณมากที่สุด ต้องบอกเลยครับว่าบทของฮีโร่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเสียงแตกกันมากๆเลยนะครับ บ้างก็ว่าคนนี้ดีที่สุด คนนี้เนี่ยไม่ดีเลย เหตุผลอาจจะเป็นเพราะหลายๆปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นทั้งบทยุคสมัยหรือว่าเทคโนโลยี และส่วน ห้า คนนี้เนี่ยจะมีใครถูกใจทุกคนบ้าง มาดูกันครับ คนแรก ChristopherReeve จาก Superman ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เป็น Superman ที่คลาสสิกคนหนึ่งในเวอร์ชันภาพยนตร์ โดยหนังของเขานะครับกำลังจะถูกกลับเข้ามาฉายในโรงภาพยนตร์อีกครั้งด้วยนะครับ คนที่สอง TomWelling จากซีรีส์ Smallville สองพันหนึ่งถึงสองพันสิบเอ็ด เป็นพี่ซุปเวอร์ชันซีรีส์แบบ original ที่ยุคนั้นเนี่ยก็มีความเท่ในแบบของยุคเขาเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียวครับ คนที่สามแบรนดอนรูจาก Superman ปี สองพันหก เป็นพี่ซุปที่เรียกได้ว่ากริบสุดๆนะครับกริบจนขนาดว่าปัจจุบันเนี่ยเขานะครับได้กลายไปเป็นนักแสดงฮีโร่อะตอมจากซีรีส์ The Legend of Tomorrow เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่สี่นะครับผม Henry Cavill จาก Man of Steel สองพันสิบสาม เป็น Superman ที่เป็นขวัญใจใครหลายๆคนด้วยมาดเท่และขรึมๆของเขา พี่ซุปคนนี้นะครับเป็นคนที่แฟนๆ ดี ซี ส่งใจลุ้นให้ได้ไปต่อในจักรวาลหลักอีกด้วย คนที่ห้านะครับผม Tyler Hoechlin จาก Superman and Lois สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Superman ที่แตกมาจากซีรีส์ของ Supergirl อีกที ซึ่งเป็นซุปที่ได้รับความชมพอสมควรเลยนะครับในเรื่องนี้ถึงขั้นที่ว่าแฟนๆเนี่ยอยากให้ลองมารับบทในจักรวาลภาพยนตร์หลักเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือห้า Superman ที่ผมเลือกมาสำหรับทุกคนแล้วนะครับใครคือ Superman ที่ดีที่สุดและใครอยู่ที่หนึ่งในใจทุกคนกัน